ความสามารถในการให้จะเป็นตัวกำหนดเงินที่หลั่งไหลเข้าหาคุณครูคีโอมีนิทานจะเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่งคุณลองคิดตามไปพร้อมๆกันนะ หากคุณเดินไปบนทางเท้า แล้วเห็นชายในชุดขาดวิ่นสองคนที่มีลักษณะภายนอกเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันเพียงแค่ชายคนแรกนั่งขอทานเฉยๆ โดยที่วางแก้วเก่าๆไว้รอให้คุณใส่เงินลงไป ส่วนชายคนที่สองก็วางแก้วเก่าๆเอาไว้เช่นเดียวกัน แต่เขายืนร้องเพลงเพราะๆให้คุณฟังด้วย คำถามคือ คุณอยากจะให้เศษเงินกับชายคนไหนมากกว่ากัน คนส่วนใหญ่นะก็อยากจะมอบเศษเงินให้กับชายคนที่สองมากกว่าใช่ไหมคะ คำถามคือถามว่าเพราะทำไม ก็เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเขากำลังพยายามที่จะให้อะไรบางอย่างกับคุณ ไม่ใช่แค่กำลังขออะไรบางอย่างจากคุณ ตามหลักจิตวิทยาแล้วมนุษย์อยากที่จะให้คนที่กำลังทำอะไรบางอย่างให้กับเรา มากกว่าให้คนที่กำลังขออะไรบางอย่างจากเราเสมอ ความจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้ งานทุกงานแท้จริงก็คือการขาย คุณอาจจะขายความรู้ ขายทักษะ ขายเสียง ขายหน้าตา ขายสินค้า ขายการบริการ ขายการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณแปลกใจไหมว่าบางคนทำไมขายดีเหลือเกิน และบางคนก็ขายไม่ได้เลย หลายคนที่ยังขายได้ไม่เก่งนะ ก็เป็นเพราะว่าเขาพยายามที่จะไปขอเงินจากลูกค้ามากกว่า ทั้งที่ยังให้สิ่งต่างๆกับลูกค้าไม่เพียงพอ การให้มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง และมันสนุกตรงที่ว่ามันมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะให้ความสุข ให้ความสะดวกสบาย ให้ความภาคภูมิใจแก่ลูกค้า ให้ลูกค้าได้โชว์แบรนด์ดีๆ ยิ่งคุณหาทางให้อย่างน่าสนใจและมีศิลปะมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับสิ่งต่างๆกลับคืนมามากเท่านั้นเช่นเดียวกัน